ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะจะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันสาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนเบอร์โทรนะคะ 0634539224 หรือ Line ID นะคะ เบอร์เดียวกันเลย 0634539224 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อ อยากให้ลูกค้านะคะได้มีความมั่นใจนะคะ ว่ารถเรานะคะมีการจัดเก็บอย่างไร รถหน้าตาเป็นยังไง ตรงปกไหมสั่งออนไลน์ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้นะคะ คือยอดออนไลน์มากกว่า 80% เลยนะคะสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะรถได้รถตรงปกแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพาไปชมรถรุ่น L3608DT นะคะ วันนี้นะคะ รถรุ่นนี้นะคะไปกับ เครื่องตัดหญ้าของ LCS นะคะตัว1เมตร10นะคะ จริงๆมีตัวผานบุกเบิกด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราไล่กันที่ข้างท้ายก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวตัดหญ้าของ LCS นะคะ เป็นตัวตัดหญ้าของ LCS นะคะ ค่ะ หัวเกียร์ ใหญ่นะคะ ตัวตัดหญ้าของ LCS เนี่ยได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ ใช้ทน คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้าของ LCS นะคะ อันนี้จะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะสำหรับตัวตัดหญ้าของ LCS นะคะค่ะเป็นเครื่องตัดหญ้าได้มาตรฐานเลยนะคะ มาตรฐานจากโรงงานนะคะ ส่วนยางนี้จะเป็นยางเดิมๆนะคะ ยางจะอยู่ที่ประมาณ 75% นะคะสำหรับยางคันนี้นะคะ ตัว ล้อกระทะนะคะทำสีให้ใหม่ซุ้มล้อกระทะทำสีให้ใหม่แล้วนะคะ นี่ตัว หลังคาเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหลังคาไฟเบอร์ที่ทางพูนเสมอ สั่งทำจากโรงงานอุตสาหกรรมเลยนะคะ ตัวนี้งานสวยนะคะ หลังคาไฟเบอร์นะคะ เนื้อไม่ต้องกังวลว่าจะแตกนะคะ ไม่แตกง่าย หลังคาไฟเบอร์เหนียวทนทานนะคะ ดูตัวข้างในห้องผู้โดยสารนะคะ สีสวยเลยนะคะ ร้านพูนเสมอเนี่ยเวลาทำรถมาขายแล้วลูกค้าดูผ่านออนไลน์แล้วเนี่ยว่าสวยแล้วแต่ก่อนการจัดส่งเราทำให้สวยกว่าเดิมอีกนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้เลยนะคะ ยางสวยเลยนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนกรองเครื่องกรองอากาศกรองโซล่ากรองไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คระดับของเหลวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เหลือเช็ดรถก่อนส่งดูนะคะ สีสวยทำสีมาสวยมากเลยนะคะสำหรับรถรุ่น L3608 DT คันนี้นะคะ ลูกค้าคันนี้จะเป็นลูกค้าที่ซื้อกับเรามาคันที่ 5 แล้วนะคะ ของบริษัทมูซังคิงนะคะ ก็ต้องขอบคุณบริษัทมูซังคิงด้วยที่อุดหนุนเรามาโดยตลอดนะคะ ดูภาพรวมคร่าวๆได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งลองไปสตาร์ทให้ดูนะคะสำหรับรถรุ่น L3608 นะคะ ว่ารถสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะดูระบบไฟนะคะ แต่ใช้ได้นะคะระบบไฟเลี้ยวนะคะ เราเช็คให้ก่อนส่งทั้งหมดแล้วนะคะไฟติดนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวรถก่อนส่งนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะไม่สะดวกเดินทางมาสาขาระยองหรือสาขาลำปางนะคะสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะมั่นใจได้เลยจาก ขอข้อมูลเพิ่มเติมผ่าน Line ID ผ่าน Line แล้วก็หรือขอภาพเพิ่มเติมโทรคุยเพิ่มเติม 0634539224 ได้เลยนะคะได้รถตรงปกแน่นอนนะคะกุ้งจะพยายามมารีวิวรถก่อนการจัดส่งเพื่อให้ลูกค้าได้มีความมั่นใจกันนะคะว่ารถก่อนการจัดส่งของเรา สวยแน่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด ข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นดีๆนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากุ้งจะมามีโปรโมชั่นมาแจกให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ